สวัสดีชาวร็อกอีกครั้ง นี่คือเกม อ่านเอง A B E N E K O อ่านไม่ออก โอเค อ่ะ เริ่ม
ผู้ชา
แหม
ยผู้ชา
ช่างเข้ากับชื่อเกมจริง
เติบโตมาและคงคุ้นกัน และเมื่อมอง
เอ้ย หน้าอาเบะ
คนเหล่านั้น พอเห็นแล้วฉันเริ่มเข้าใจ
อาเบะล่วง
ที่ชัดเจ
เนื้อเนื้อ
น
เนื้อเรื่องก็
แล้วลงเอย
เนื้อเกมก็คล้ายๆชบอนแอคชั่นนะครับ
ก็แบบนี้
ไม่มีอะไรทำก็
แล้วสุขอย่างนั้น
หาแต่งเล่น
นี้แล้วยังไง รักแท้รักที่
วันนี้เล่นแค่ด่านสองพอ เพราะด่านสามไม่แต่ง
ที่นุ่มน่าเกรงขามดี รักที่ความอดทน
อืม ไม่ได้แดก
คนรักเพราะมันซุกซนมีพลังมาก
วิ่ง
รัก
อ่า อะไรวะเนี่ย บ้านอาเบะ
ต้องใช้ด้วย
กูเข้าบ้านแล้ว
ผู้ชา
อ่ะ
ยผู้ชา
รีบออกจากบ้านอย่างกู
เติบโตมาและคงคุ้นกัน และ
อาเบะบินได้ อ่า โอเค เพลงใช่ไหมเนี่ย อาเบะใส่หมวก อะไรวะหัวฟักทอง เฮ้ย หัวสับปะรด ไอ้นี่ยังไม่ได้แต่งครับ ไอ้นี่ยังไม่แต่ง นี่อีกตัวหนึ่ง รู้เนื้อเรื่อง รู้เนื้อแล้ว เล่นง่ายขึ้น เก็บธง ตรงนี้ยากหน่อย อ่ะ โดดหนีเรียบร้อย ไปเจอไอ้หัว หัวทุเรียนมั้ง แล้วก็มองเห็นมันกิน แล้วก็รอยมันกิน เรียบร้อย อ้าว อ้าว ผมก็ยังไม่เข้าใจตอนนี้ ซาวตอน ผมแต่งตาซาวตอนตายไปแล้ว แต่ซาวมันไม่ขึ้น มันมีขึ้นอีกโปรหนึ่ง และอีกโปรหนึ่งไม่ขึ้นซาวนี้ โคตรสับสนนี้ มันมาเจอลูกไฟ แล้วก็โดดข้ามทิ้ง แล้วก็โดดข้าม
ผู้ชายผู้ชายเติบโตมาและคงคุ้นกัน
อ่ะ
และเมื่อมอง
อ้าว จะถึงบ้านอยู่แล้ว เซ็งเลย
ผู้ชา
เพื่อ
ยผู้ชายเติบโตมาและคงคุ้นกัน
กระโดด ถึงบ้านแล้ว
ผู้ชา
เราขอจบเกมไปเพียงแค่นี้เพราะเรายังแต่งไม่เสร็จ
ยผู้ชา ย เติบโตมาและคงคุ้นกัน
อ่ะขอบคุณครับ